เปิดแล้วเหรอรีทัชอะ <laughs> โอ้ตาย ทุกคนตอนนี้เราอยู่ภักดีฟาร์มนะคะ ที่พิษณุโลก บ้านเรานะคะ เมื่อกี้ไป ให้อาหารน้องกวางมาโอ้ฝนจะตกอีกแล้ว อยู่พิษณุโลกนะคะทุกคน นี่มาภักดีฟาร์ม ร่มนิ่งมาก มีทั้งม้าทั้งกวาง กระต่าย แพะ เลิศเลิศ ทำอะไรอยู่จ้าทุกคน นกที่นี่ขี้แกล้งมาก น่าจะเป็นนกแก้วนะ คือนางร้องเหมือนหมาเลยอะ นางร้องเหมือนหมาเลยอะนกอะไรมันร้ายอะไรอย่างงี้นะคะ คุณชายเขาไป เสียงนก เสียงนกจริงๆเธอ ฉันนี่รู้สึกว่าโอ้ สวัสดีค่ะทุกคน นี่ทางนู้นทางนู้น เห็นปะ นี่ แน่นอนว่าเราต้องขับมอเตอร์ไซค์มานะคะ คุณชายขับเราซ้อม เสียงนั้นคืออยู่ในกรงนกนะ เออ เลิศปะ นี่ นะคะ นี่อยู่ภักดีฟาร์ม สบายเบอร์อึ๊บ ให้เว้นบ้าง เว้นจากการทำเค้กบ้าง ทำอะไรกันทุกคน อยู่ในห้องแอร์กันอีกสิ วันเสาร์อีกแล้วไหวไหม เหมือนเพิ่งแป๊บๆเองป่ะ เออ เอาจริง เสาร์ที่แล้วเราไปอยู่กำแพงใช่ไหม เออ เสาร์นี้พิษโลกนะจ๊ะ Morning ไม่นิ่งหรอมั้ง Good afternoon แล้วนะคะ ตอนนี้ 13:29 ทุกคน ฮ่า ตรงนู้นวิวดีมากนะคะใครที่เคยมาที่นี่นะก็จะแบบ คิดถึงบรรยากาศของความกวาง ความม้าอะไรแบบเนี้ยก็ยังแบบยังสวยเหมือนเดิมไหม เธอ <laughs> นะมันจะมีเพลงเธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้
แล้วก็จะว่าแวบ
<laughs> นะคะจริงๆเมื่อกี้แบบโอ้โห บุ้งเพียบมากเลยอะที่นี่เขาอุดมสมบูรณ์เวอร์ เธออันเนี้ยบุ้งปลอม เมื่อกี้บุ้งจริงตัวงี้เป็นแบบเป็นวงกลมแล้วน้องแบบอ้วนมาก คือถ้าเป็นแมวก็เป็นแมวกลมแมวอ้วน แล้วฟูมากแล้วน้องอยู่นิ่งๆแล้วน้องอยู่กันเต็มเลยนะคะ ผวาอยู่ตอนนี้แต่ต้นแถวนี้คงหยิบออกอ่ะ เราเป็นคนแบบ ไม่ค่อยโอเคกับบุ้งเท่าไหร่ มาลงแมลงอื่นไม่เท่าไหร่เราไม่โอเคกับบุ้งแล้วก็ไม่โอเคกับสัตว์แบบที่บินได้นะคะ แต่ถ้าแบบมันเลื้อยคลานอยู่อะไรเงี้ยเรายังแบบมันบินไม่ได้ไงเราก็วิ่งหนีก่อนได้ ดูกันเงียบๆมันไม่สนุกหรอกพิมพ์มาเลยปั่นมาเลยจ้าเราเล่น ให้มีลมแล้วค่ะ
แต่กวางเขาน่ารักดีนะที่นี่
เอ้ยเมื่อกี้ฉันโดนกวางแจ๊ะมานิดนึงนะคะ โดนกวางแจ๊ะมานิดนึงนี่แล้วก็มีร้านอาหาร ดิฉันรีวิวร้านอาหารให้พวกคุณแล้วนะ เลิศๆ2ร้านนะคะ เดี๋ยวร้านนี้เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูด้วยว่ามันอร่อยมาก เอาผู้ชายนี้คืนผู้ชายดูดิเสียงเข้าเปล่า
หืม
ฟังเสียงนี้ว่าเสียงชัดเปล่า
ใน YouTube ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โอ้มาเสิร์ฟข้าวแล้ว
อืมเสียงโอเคครับ
ว้าวนี่น่ากินมากเลยดูสิโอ้โห นี่น่ากินมากเลย
ทานข้าวแล้วถ้าจะชมด้านในโจมบอกนะคะ เดี๋ยวพาไปชมได้
โอ้ได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่ นี่อาหารอร่อยมากกินมากน่ากินไหมคุณชาย
อืมน่ากินน่ากิน
น่ากินไหมทุกคนยิ้มดิยิ้ม สองนิ้วสองนิ้ว ไปเดี๋ยวเรามากินข้าวกัน
อืม
เขาบอกว่าดูโจมได้คือที่เนี่ยเขาเพิ่งเปิดเขาเรียกว่าที่พักทุกคนเป็นที่พักแล้วแบบว่าเห็นกวางเธอปังไม่ไหว
อ่า ให้เราดู อยากนำเหนอมาก
อยากนำเหนอมากพี่ชายมีแบตอันนี้ไหมอะ
อ๋อได้ได้เดี๋ยวไปเอาที่รถให้โอ้ลืมเอามาเหมือนกันแต่แบตสำรองมีเดี๋ยวเอาไปสำรองชาร์จเข้าแบตสำรองมาสองลูกแต่ลูกนี้หมดพอดี ลืมเอามา
เออ
ลืมไปหมด
ลืมไปหมด เขาเรียกว่า
ที่แล้วเพิ่งไปกำแพงเพชรมา
เออ เขาเรียกว่าทริปด่วน พวกเธอดู น่ากินไหม เมื่อเช้าฉันก็พาไปดิฉันนะคะ พานะคะ ทุกคนนะคะ ไปอีกหนึ่งร้านบอกเลยร้านนี้ก็เลิศอยู่ คือพ่อค้าทำยุ่งจนแบบไม่มีเวลาเมาท์มอย เราก็ไม่เซ้าซี้นะคะ เราเข้าใจนะ เวลางานยุ่งนี่คือแบบ ทุกคนต้องการสมาธินะคะ เวลาแบบทำงานยุ่งก็จะแบบหยุดฉันต้องการอยู่ในโลกของฉันฉันอยากจะต้องผ่านเวลานี้ไปให้ได้ก่อน <laughs> อย่ามาวุ่นวาย เราก็ต้องถามก่อนนะ เราเข้าใจทุกคนที่ทำงานนะคะ เพราะว่าต้อง concentrate กับงานไงเธอเขาก็ต้องทำอาหารให้ดีแต่อร่อยเลิศเมื่อเช้านี้คือเลิศเลยนะ เดี๋ยวจะอยากดูกันเลยใช่ไหมล่ะ มีเดี๋ยวคนตามแล้ววันนี้จะพาไปกินอะไรนะ เพราะว่าที่ที่เราพาไปกินเนี่ยก็คือจะแบบราคาไม่แพงนะ แล้วก็เป็นอะไรที่ทุกคนแบบมาเหอะ แล้วมันจะคุ้มเพื่อแบบคนไหนนะคะ ที่ดูอยู่นะคะ แมงวันตอมพวกเธออยู่อะนะถ้าไหนที่แบบว่าดูแล้วอยากจะมาเที่ยวตามหรือแบบมาพิษณุโลกแล้วอยากหาร้านที่แบบประหยัดประหยัด จริงพูดจริง ช่วงนี้ก็ต้องแบบใช่ไหมพาทุกคนไปกินร้านอะไรที่มันประหยัดประหยัดก่อนนะคะ ก็จะได้พาทุกคนในครอบครัวมาเที่ยวด้วยกันได้นะคะ ก็ติดตามไว้ นี่แอบดูของคุณชาย คุณชายเขาจะเป็นแบบเมนูเด็กน้อยอันนี้เป็นคุณชายเขาเป็นตัวหลุด QC นะทุกคน ไม่ดื่มนะคะ ไม่ drink นะคะ แล้วก็ไม่กินของเผ็ด คือตัวหลุด QC มากคุณชายนะ เราได้ตัวหลุดแบบตัวหลุด QC มาก แต่ว่าก็เลิศอยู่นะคะ จะได้ไม่นะคะ ไม่เที่ยวมากนะคะ นี่ขนาดว่าไม่เที่ยวมากนะแต่ว่าขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวฉ่ำนะคะทุกคนค่ะโอ้ทางนู้นสวยมากอยากให้ทุกคนได้เห็นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะภักดีฟาร์มนะเลิศนะเห็นปะมีร้านกาแฟ เนี่ยเห็นปะเลิศนะวิวนี้เลิศนะ <laughs> นี่วิวนี้เลิศนะ เออฉันว่าฉันเขียวแน่เลยที่ฉันโดนกวางแง้มเมื่อกี้จริงทุกคนเมื่อกี้โดนกวางแง้ม ไม่รู้มันแง้มอะไร อาจจะแบบว่าหมั่นไส้คนสวย
เออต้องมาข้างนี้แหละถูก
อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะเปียกหมั่นไส้คนสวยนะคะ นี่ค่ะน้องเห็นไหมเนี่ยนี่เห็นปะทุกคน มุมจี อุ้ยตกลงเอามาเหรอ
เออตกลงออกมา ว่าอยู่ว่ามันน่าจะต้องติดรถไว้
เธอมันเป็นนกแก้วที่ร้องเหมือนหมามันกวนมาก จริง
เสียงเจียวจ้าวมากเลย
คือเราก็ <coughs> งงว่าเอ๊ะ ปกติเนี่ย
อ่ะก้อนนั้นมา
เอ๊ะเขาจะติดเนี่ย
อ๋อได้
เออ
เสียบไปเลย
เออ
ไม่มีผลถ้าไม่ได้เสียบไมค์
คือเราก็แบบเอ๊ะเราก็ไม่เห็นน้องหมานะทำไมเสียงเหมือนหมาเลย คุณสมพร CH3 Channel สวัสดีค่ะ ตื่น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 
ช่องนั้นมันช่องสาม
ตื่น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 
เสียงช่องสามเลยนะ
เออเสียงช่องสามอะไรมันเข้าคอ <coughs> ตื่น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 นะ นี่ บ๊วยดำรัศมีแขเธอเขาขยันมากเลยนะ <coughs> บ๊วยดำรัศมีแข โอ้ยอยู่ก็ อย่างนี้มา
อยู่ก็เหมือนคันคอนะครับ
อะไรเนี่ย <coughs> Hello Thailand thank you <coughs> Hello Thailand thank you
อืม
<coughs> นะคะทุกคน หรือว่าเรา หายใจทางปากเมื่อกี้แล้วก็มีแมลงติดเข้าไปหรือเปล่าโอ้ my god
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
มันไม่แน่นะ
ตอนนี้เราก็สั่งกับข้าวมาทานกันครับทุกคน เดี๋ยวขอทานข้าวกันก่อนนะตอนนี้อากาศดีมาก มีลมเบาๆมาเป็นพักๆครับแล้วก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวมาพักผ่อนกันแล้ว นี่คุณเชอรี่ไลฟ์สดอยู่
เอ๊ะ คันคอ
กินน้ำกินน้ำ
เออ
กินน้ำกินน้ำ นี่นะครับทุกคนเราก็สั่งกับข้าวมาแล้วเดี๋ยวเรานั่งรับประทานอาหารกันก่อนเนาะตอนนี้บรรยากาศกำลังดีเลย คุณเชอรี่ก็ไลฟ์สดอยู่นะ <laughs> ใครสนใจนะครับไปติดตามหลังกล้องเราได้นะครับที่ช่องคุณเชอรี่นะครับช่องวันศุกร์หรือยังนะครับ
ใช่ ชื่อก็รู้แล้วว่าเป็นคนขยันนะช่องเนี้ยวันศุกร์หรือยัง
ชื่อช่องก็บอก character เลยนะครับ กินข้าวกันก่อนนะครับ
โหยหาแต่วันหยุดนะคะ โหยหาแต่วันหยุดนะคะ
กินข้าวกินข้าว
มา ถ้างั้นเดี๋ยวเอาเสียบนี้ได้เลยใช่ไหมพี่ชาย
อ๋อได้
ดึงออกมาได้เลยเนาะ
ใช่ใช่ดึงออกได้เลยครับ เสียบเลย
<coughs> เพราะเธอจะได้ไม่รำคาญฉันเวลาฉันไอ โอ้โห หน้าดำมากตรงเนี้ยดำปี๋เลย
มันย้อนแสงหน่อยแต่ไม่เป็นไร
ใช่เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องมานั่งนู้น
ปรับฟิลเตอร์ให้สว่างได้
ไม่ได้ไม่ได้ มันไม่เก่งเท่ามือถือไง
อ๋อ
มือถือนี่หน้าขาวจั๊วเลย
โอเค
เออ เป็นผู้เป็นคนขึ้นมาได้
อ่ะ
นะคะอ่ะกินข้าวกัน
อืม
อืม อืม มาจ้า บึ้ม อึ๊บ นี่ ปึ้ง
อืม
มันกินไปเลย
โอ้โหให้เยอะอยู่นะ
นี่ทุกคนค่ะเราสั่งอาหารมาทานนะคะ ของเราเป็น ผัดพริกแกงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสิคะว่า อร่อยขนาดไหนนี่เขามีน้ำปลาพริกมาให้ด้วยนะ น่ารัก
อืม
คนไทยนะ คนไทย 100% ต้องมีน้ำปลาพริกนะทุกคน
<chuckles>
นี่น่ากินไหมล่ะ นี่ ไม่ต้องเติมนะคะ เราไปร้านไหนเราก็จะไม่เติมนะคะ เรา
อืม
ให้เกียรตินะคะพ่ออะไรนะพ่อครัวนะคะ
อืม
นี่ อืม อืม เข้มข้นทุกคน คือพอดีกับข้าวสวยมาก ถ้ากินเปล่าๆอาจจะรสจัดไปหน่อยนะคะ แต่ว่าพอทานกับข้าวสวยแล้วมันอร่อยมากเธอ เห็นไหม นี่ อืม อืม ท่านไหนที่พาครอบครัวมานะคะ ตอนนี้ภักดีฟาร์ม มีอาหารแล้วนะทุกคน สามารถนะคะ ทานกาแฟ ทานไอติมนะคะ แล้วก็ทานอาหารไปได้ด้วยเลยนะคะ สะดวกมาก อืม สวัสดีนะคะ อืม อืม เป็นคุณชายบรรยากาศถูกใจไหม
อืม สบายมากเลยครับ
เราข้าวผัดคุณชายอร่อยหรือเปล่า
อร่อยครับอร่อยให้เยอะด้วยนะ
อืม เนาะ ภักดีฟาร์มนะคะ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะ คุณสุดสวัสดีค่ะ คุณสุดสวัสดีค่ะ
<chuckles>
<coughs> กินข้าวกันจ้า <coughs>
โอ้มุมดี
เมื่อกี้สงสัยแมลงเข้าคอจริงๆอ่ะเออ นี่เธออยากกินเปล่า <coughs> อืม ไทยฟู้ดนะจ๊ะเลิศๆไม่แบ่งจ้า อืม สวัสดีค่ะซิ่งกับชา อืม อืมรู้แล้วว่าเธอชอบดูเด็กอ้วนกินข้าว อืม น่ารักมาก อวด อันนี้อวดไม่มีอะไรอวด เพิ่งซื้อมาใหม่แต่ชายเขาชอบ แก้วอะไรแบบนี้ นี่นะคะ เธออ่ะกิน <coughs> ประเด็นคือสีชมพูของฉัน แต่คุณชายเขาจุ๊บสีชมพูแล้วก็ให้เด็กใส่ กาแฟของเขา งงมาก โอ้ยเผ็ด เผ็ดมาก เธอที่นี่เขามีที่พักด้วยนะ เดี๋ยวเธอไปติดตามกันในช่องเห็นปะ อืมไม่แบ่ง อืม อะไรบ้าง อืม อืม สวัสดีค่ะคุณกัปตันครับสวัสดีค่ะกินข้าวค่ะ ภัคดีฟาร์ม เห็นไหม วันนี้มาภัคดีฟาร์ม เมื่อกี้เจอเจ้าของด้วย มาหลายทีไม่เคยเจอ แต่ว่าเกรงใจเขา ก็ สัมภาษณ์นะคะคุณภักดีแล้วชื่อภักดีด้วยเลิศ เลิศตรงนี้นะคะ เผ็ดมากใช่ไหม อืม ราคาโอเคนะไม่แพงนะ ราคาแบบ ปกติเนาะไม่แพงเนาะ
อืม
เรามาตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่มีอาหาร คาวขายมีแต่แบบ ไอติม มีแต่กาแฟอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือแบบสบายละ พอมีลมมาก็เลิศๆเนาะ
อืม
เผ็ด เที่ยวไหนกันคะ กดดูได้ไหม top fan Top fan คือคุณสมพรอันดับ1อันดับ 2เด็กชาย
<chuckles>
อันดับ3 L Cap นะคะ เออเลิศ คุณต้องเป็น top fan นะซึ่งกับชายอ่ะโอ้โห คุณต้องเมนด้วย เดี๋ยวขอชิมข้าวก่อนได้ปะ อืม อะไรใหม่ๆ
อืม
<chuckles> แดดฝนกำลังมาตรงนู้นจะเป็นบ้านรักไทยนะคะ ก็จะมีทุเรียนอะไรรักไทยไหมหลงรักไทยทุเรียนหลงรักไทย
อืม หลงรักไทยอืม
แต่เราอะ เป็นคนไม่กินทุเรียน ดีนะไม่กินเธอไม่งั้นอ้วนกว่านี้อีก
<chuckles>
<chuckles> เออ นี่นะทุกคนจ๋า คุณชายบ๊ายบายหน่อย คือดีมากแล้วมีที่พักด้วยเดี๋ยว จะไปรีวิวที่พักให้ทุกคนดูในคลิปเต็มนะคะแต่ว่า รักแล้วรอหน่อย <chuckles>
<chuckles>
ตัดช้ามากเธอดองไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าคือมาได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่าเนี่ยไลฟ์สดก็ทุกคนก็จะได้เห็นแบบบรรยากาศเลิศๆตรงก็จะเป็นคอกม้าเดี๋ยวให้ดูกัน นู่นคอกม้า แล้วก็อันนั้นจะเป็นน้องกระต่ายที่มีน้องบุ้งเต็มใต้ต้นนะคะน้องบุ้งแบบปังมาก โอเค นะคะ วันนี้เดี๋ยวก็ประมาณนี้นะทุกคน อย่าลืมดูย้อนหลังนะคะอย่าลืมดูในคลิปห้ามกดข้ามโฆษณาข้ามได้ปะ
ทำไปได้
ข้ามไม่ได้ พอมันจบช่วง15วิก็สามารถ skip ได้ก็ไม่มีปัญหาเนาะก็ได้ตังค์ละ <laughs> ก็ช่วย
อืม อืม
support พี่คนนี้หน่อยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจ๋า ก็นิดนึงนะคะ อุ๊ยมีตะข่ายดักฝันร้ายด้วยนะ ของแท้นะ รู้จักเปล่า ถ้าคุณรู้จักตาข่ายดักฝันร้าย คุณอายุไม่น้อยแล้วนะคะ <chuckles> เพราะมันจะมีหนังอยู่เรื่องนึงแบบ มันจะเป็นอารมณ์บูดูบูดูอ่ะ แล้วฉันกลัวมาก มันเป็นแบบ เป็นแม่มดของพวกฝรั่ง เออ บูดูบูดูก็น่ากลัวอยู่นะเธอ <chuckles>
อืม
ว่าของคนไทยน่ากลัวแล้วนะ ของฝรั่งก็น่ากลัวอยู่นะคะ เรื่องลี้ลับเราก็ต้องสาธุไว้ก่อนนะ <chuckles> จะได้ปลอดภัย <laughs> เวลาทุกคนบอกไปแล้วเนี่ย ไปจริงแล้วนะ อย่าลืมนะจ๊ะ เฮ้ย ลงคลิปใหม่แล้วนะทุกคน ลงคลิป สะพานปลานะคะ ที่ชลบุรี แล้วก็ลงคลิปอะไรไปนะ ลืมอะ อะไรอะ
ริมหาด
ริมหาดกับอะไรสักอย่างพี่ฮาย
สวนสัตว์เขาเขียว
ยังไม่ได้ตัด <laughs> สวนสัตว์เขาเขียวไม่ได้ตัด
<laughs> โอ้โห
แล้วก็เนี่ยก็ให้ไลฟ์สดดูก่อนไง
อืม
แล้วก็เอาไว้ดูตอนแบบเหงาๆ จะมาตัดอะไรไวๆ เดี๋ยวก็ไม่ใช่ช่องวันศุกร์หรือยังสิ จะไม่เครียดอะไรนะคะ
FC เขารอ FC เขารอ
<laughs> งานไม่เข้าเลยทีเดียว ตัดช้า ไม่ถ้างานมาเงินมาปุ๊บตัดไวเลยทุกคนจ๋า <chuckles> ไปแล้วทุกคน ยื้อตลอดเลยนะ เนี่ยเห็นไหม ไม่มีใครออกเลยบอกไปแล้ว ไม่เชื่อนะคะไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ
อืม
บ๊ายบายค่ะ จะกินข้าวต่อ บาย